วันหนึ่งก็ขายประมาณ 2,000 กว่าชิ้นสาขานี้ที่เดียว เราแค่อยากจะทำอะไรสักอย่างให้กินแล้วมีความสุข ไม่ใช่ว่ากินคนเดียวแล้วก็ไม่พอทานคือให้เหลือกินอย่างเงี้ยครับ การทำขนมนี่มันไม่ง่าย ต้องใช้ความละเอียดความเอาใจใส่ความพิถีพิถันเราทำเองคิดสูตรเอง เราไม่อยากเลียนแบบใครถ้าเราต้องแตกต่าง แต่ก่อนนี้เรานี่ยากจนมาก ไม่ใช่ว่าจนนะจนจนไม่มีแม่ ไม่มีบ้านที่แม้แต่กระเบื้องแผ่นเดียวก็ไม่มี ยิ่งมีคนดูถูกเราด้วยอะไรด้วย เราก็ยิ่งต้องขยันเพิ่มมากขึ้น เราไม่ลงมือทำวันนี้แล้วเราจะลงมือทำเมื่อไหร่ ผมชื่อทิวาผู้ศรีครับ เป็นเจ้าของร้านขนมปังปัง85องศาครับ ตอนนี้ประมาณ 35 ไส้ฝอยทองนี่ฮอตมาก หมูหยองลูกเกดหมูหยองไข่เค็มมะพร้าวนมสด แฮมชีส เบคอนชีส เบคอนพริกเผา แป้งประมาณ 200 กรัมต่อ1ชิ้น ไส้นี้เราไม่ได้ชั่งแล้วครับ คือเต็มที่ เราทำเองคิดสูตรเองเป็นปี เราไม่อยากเลียนแบบใคร การไส้เยอะอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะเลียนแบบใคร ความคิดก็ต้องแตกต่างครับ ความละเอียดความพิถีพิถัน ถ้าไม่อร่อยพี่เอามาคืน เราไม่อยากจะเอาเปรียบผู้บริโภคอะเราคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างให้คนเอาไปรับประทานเนี่ยเห็นว่าเขาไม่ใช่ว่าแค่ทำมาขายเฉยๆนะเขาต้องการให้คนเนี้ยกินไปแล้วมีความสุข ไม่ใช่ว่ากินคนเดียวแล้วก็ไม่พอทานคือให้เหลือกินอย่างเงี้ยครับ เน้นบริการพูดจาไพเราะยิ้มแย้มแจ่มใสครับแล้วต้องรวดเร็วคนขายประมาณ 3-4 คนต้องเร็วต้องอร่อยถ้าไม่อร่อยก็ไม่มีความหมายหัวใจสำคัญก็คือต้องอร่อยด้วยไส้เยอะแล้วต้องนุ่มตอนนี้มีอยู่5สาขาวันหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กว่าชิ้นสาขานี้ที่เดียว เพราะแต่ก่อนนี้เรานี่ยากจนมาก ไม่ใช่ว่าจนนะจนจนไม่มีแม่ ไม่มีบ้านที่แม้แต่กระเบื้องแผ่นเดียวก็ไม่มี แม่เสียตั้งแต่เล็กๆ อยู่กับย่ากับยาย เรียนจบป.4 พอโตมาอายุ 16 ก็ต้องเข้ามาหางานทำในกรุงเทพอะทำงานอยู่ร้านอาหาร ต้องไปล้างจานไต่เต้าเป็นเด็กเสิร์ฟเข้าไปอยู่ในครัวครับเป็นผู้ช่วยกุ๊กจนกระทั่งมาเป็นเชฟอาหารไทยจีน แล้วก็มีโอกาสที่ได้ไปอยู่ไต้หวัน 7 ปี
แล้วการสื่อสารกับคนต่างประเทศ
แรกๆเขาก็จะจ้างล่ามมา ตอนหลังนี่ไม่ต้องจ้างเพราะเราแก่วันละตัวแล้วก็ฟังพูดดูหนังทุกวันเรากลับมาเมืองไทยแล้วไม่รู้จะไปทำอะไร เราก็ลองมาทำดูแรกๆลูกน้องมีอยู่1คนก็ทำกันเอง ตอนหลังลูกค้าตอบรับเยอะก็เลยต้องเพิ่มคนงาน ดีใจมากไม่รู้จะหาอะไรมาเปรียบแล้วตอนนี้ไม่ได้ว่ารวยเยอะแยะถือว่าชีวิตประสบความสำเร็จมากผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าเราไม่อยากจะให้ชีวิตเราเป็นเหมือนในอดีตยิ่งมีคนดูถูกเราด้วยอะไรด้วยเราก็ต้องขยันเพิ่มมากขึ้นเราไม่ลงมือทำวันนี้แล้วเราจะลงมือทำเมื่อไหร่ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญมาแวะอุดหนุนได้ครับ มี Facebook แล้วก็มี IG ครับ ปังปัง85องศา โอ้โห นุ่มจริง นุ่มจัง ปังปัง85องศาครับ